สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel ครับ มองเห็นหน้ากันหรือเปล่าครับโอ้โหมันมืดๆไงไม่รู้นะ ก็ ผมก็จะมากิน
อะไรกันลบจมูกใช่กล้าเท่า
สเต็ก เนื้อทอดนะครับ เนื้อทอดหรือว่าสเต็กเนื้อนะครับ ผมก็กินจนกว่าไอ้ผักนี้มันจะหมดนะผมนี่ไปซื้อมาที่ โลตัสนะฮะ มันยังไม่หมดทีนะครับ แล้วก็มีสลัดผักนี่ครับ นี่ครับโอ้โห เพียบเลยครับ คนที่ชอบผักนะฮะ สุดยอดนะครับ ดูครับ เยอะมากเลย อันนี้ราดซอสมาแล้วนะฮะ ราดซอสมาแล้วนะครับ ซอสญี่ปุ่นที่เคยกินนะครับ แล้วก็มีเนื้อมาชิ้นหนึ่งครับ ประมาณสักขีดนึงได้มั้ยฮะ นี่ครับ ห้ามกินเกินเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่ามีงบแค่นี้นะครับ ถ้ากินเยอะเดี๋ยวจะโดนทำโทษนะครับ <laughs> จะโดนทำโทษ แล้วก็มี มะเขือเขาเรียกมะเขืออะไรนะเชอรี่อ่ะ มะเขือเชอรี่แดงๆมะเขือราชินี
ราชินี
มะเขือราชินีหรือว่ามะเขือเชอรี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มี red oak สลัดนะครับ แล้วก็มีเนื้อชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ไปทำกินดูครับง่ายๆครับ เอาเนื้อไทยเราไปหมักนะฮะหมักกับน้ำหมักนะครับที่เคยลงไปหลายคลิปแล้วนะฮะ เราเนื้อจะยุ่ยเลยนะครับ แล้วก็แช่ฟิตไว้นะครับเพื่อนๆรับรอง เอาเรามาพิสูจน์กัน โอ้ผมตัดไปแล้วชิ้นหนึ่งเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับ นี่ฮะ กินกับผักนะ พอหมักเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเติมครับ มันจะได้รสชาติของเนื้อ ถ้าเกิดเราต้องการใส่ซอสใส่อะไรไปใส่ที่สลัดนะครับ มันจะได้รสชาติอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าเนื้อเนี่ยเราพยายามรักษารสชาติของมันไว้ อร่อย ไม่รู้กินหมดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวให้คุณเล็กเขาช่วยกินนะครับ สลัด ดูครับ เมื่อคืนนี้ผมกินหมดเลยนะ พูดก็พูดเลยเนี่ย ผมกินหมดเลย หนึ่งถ้วยครับ ลองชิมดู คนกินผักก็บอกว่าสุขภาพดีนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า <laughs> มันขาดซอสหวานไปตัวหนึ่งซอสตัวนั้นหมด พอดีขายดีซอสตอนนั้นนะ ก็เลยหมดไปก็เลยซอสญี่ปุ่น ที่เป็นรูปมะเขือนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปซุนิโจจะเห็นนะครับเป็นซอสเหลือซอสนั้นที่เป็นรูปมะเขือเทศด้วยนะ ซื้อที่ห้างแมคโครครับ เนื้อขอสุกนิดนึงนะฮะสุกๆหน่อย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะ เดี๋ยวต้องกินกับมะเขือเทศลูกใหญ่ตรงนี้นะ ผักนี้ต้องค่อยๆม้วนเข้าปากนะครับเพราะว่ามันจะบาน ใหญ่มากนะครับเลดโอ๊กนะฮะ ดูครับไม่รู้จะม้วนยังไงมันก็ใหญ่อยู่ดีนะครับ เขาบอกว่ากินมะเขือผิวดีนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับ ผมก็อ้างอิงตามคนอื่นเขา เขาบอกมาแล้วก็บอกต่อครับ โอเคถือว่าสุดยอดครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สเต็กเนื้อ สดกับผักสลัดนะฮะ ขอบคุณครับ